ตอนที่ 348 ไม่อนุญาตให้เข้า เปิดโรงเรียนสอนขับรถหรือ ดวงตาของหลินต้ากัวเป็นประกายขึ้นหลังจากได้ยินเรื่องนี้ เขารู้นโยบายในปัจจุบันดีต้องบอกว่านี่เป็นข้อเสนอที่ชัดเจนและเป็นวิธีแก้ปัญหาที่ตรงจุดสำหรับปัญหาที่บริษัทโลจิสติกกำลังประสบอยู่ในตอนนี้ได้ แต่ถ้าจะให้เมืองชิงโจวจัดการเรื่องนี้เพียงลำพังก็อาจเป็นเรื่องยากที่จะทำได้ หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งหลินต้ากัวก็พูดขึ้นว่าอี้เต๋อฉันอยากให้คุณเขียนรายงานเรื่องนี้อย่างละเอียดแล้วส่งมาให้ฉันโดยตรง ได้ครับผมจะเขียนมันคืนนี้เลยแล้วจะส่งไปรษณีย์ไปให้ท่านพรุ่งนี้รองนายกเทศมนตรีจางกล่าวทันที หลินต้ากัวโบกมือไม่จำเป็นต้องรีบร้อนขนาดนั้นคุณควรตรวจสอบความเรียบร้อยของรายงานให้ดีด้วย ท่านผู้นำไม่ต้องกังวลผมจะเขียนรายงานอย่างละเอียดและตรวจสอบให้ถี่ถ้วน หลินต้ากัวพยักหน้า เจียงเสี่ยวไปไม่คาดคิดว่าหลินต้ากัวจะอยากให้ความช่วยเหลือในการเปิดโรงเรียนสอนขับรถเขารู้สึกประหลาดใจและมีความสุขไปพร้อมกัน หากบอกว่าก่อนหน้านี้เขามีความหวังริบหรี่ในการเปิดโรงเรียนสอนขับรถตอนนี้เขาก็มีความคาดหวังมากขึ้นแล้ว ในเวลาเดียวกันเขาก็รู้สึกขอบคุณรองนายกเทศมนตรีจางเป็นอย่างมาก ด้วยสถานะของรองนายกเทศมนตรีต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมากในการบอกหลินต้ากัวเกี่ยวกับเรื่องนี้ คิดตามเหตุผลหากผู้ใต้บังคับบัญชาทิ้งความประทับใจที่ไม่ดีต่อผู้บังคับบัญชาของเขาอนาคตของเขาก็จะเป็นที่น่ากังวล เจียงเสี่ยวไปจอดรถไว้ด้านนอกประตูโรงงานเครื่องปรุงจากนั้นทุกคนก็ลงจากรถหลินต้ากัวมองไปที่ประตูอาคารโรงงานชั่วคราวด้านในด้วยสีหน้าแปลกๆนี่คือโรงงานเครื่องปรุงที่พูดถึงใช่ไหม ฉันว่ามันแย่กว่าโรงงานเมล็ดแตงโมเสียอีกนะเหมือนลายผลิตชั่วคราวเลย แต่ในทางกลับกันประตูโรงงานนี้สร้างเสียยิ่งใหญ่เชียว เจียงเสี่ยวไปยิ้มบางและอธิบายว่ากุ้งเครฟิชเป็นสัตว์ที่มีตามฤดูกาลและจะหายากมากในเดือนตุลาคมแต่เพื่อที่เราจะได้มีเครื่องปรุงรสกุ้งอบสำเร็จรูปจัดส่งให้กับร้านค้าหลายร้อยแห่งโดยที่ของไม่ขาดเราจึงต้องมีการสร้างลายผลิตของโรงงานชั่วคราวแต่หลังจากเดือนตุลาคมเป็นต้นไปโรงงานภายในทั้งหมดจะถูกรื้อถอนเพื่อสร้างโรงงานที่ได้มาตรฐานให้เสร็จก่อนเดือนเมษายนปีหน้า หลินต้ากัวพยักหน้ามองดูป้ายของโรงงานเครื่องปรุงรสกุ้งอบน้ำมันชิงเจียงแล้วถามว่าโรงงานเครื่องปรุงรสของเธอผลิตเฉพาะเครื่องปรุงรสกุ้งอบน้ำมันเท่านั้นหรือ เจียงเสี่ยวไปกล่าวกุ้งอบน้ำมันจะขยายไปยังเมืองอื่นๆในปีหน้าทำให้การผลิตเครื่องปรุงรสกุ้งอบน้ำมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างไรก็ตามจะไม่มีการผลิตเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน ดังนั้นโรงงานปรุงรสจะผลิตผลิตภัณฑ์5รายการเพิ่มขึ้นภายใน3ปีหลังจากนี้ได้แก่ผงเครื่องเทศ5รสผงเครื่องเทศ13หอมผงพะโล้ซอสพริกและน้ำมันพริกเหล่ากันมา เขาพูดแนะนำต่ออีกว่าแต่เนื่องจากเราได้ที่ดินมาเพียง100หมู่เท่านั้นสุดท้ายแล้วขนาดของโรงงานก็มีจำกัดอีก3ปีข้างหน้าเมื่อแฟรนไชส์กุ้งอบน้ำขยายตัวไปทั่วประเทศความต้องการของตลาดต่อเครื่องปรุงรสกุ้งอบน้ำมันของเราก็จะมีจำนวนมากขึ้นในตอนนั้นสายการผลิตของผลิตภัณฑ์อื่นๆก็จะถูกแยกออกไปจากโรงงานเพื่อให้ที่นี่เป็นโรงงานเครื่องปรุงรสกุ้งอบน้ำมันโดยตรงไปเลยครับ หลินต้ากัวอุทานออกมาว่าโอ้และถามว่าโอกาสทางการตลาดของกุ้งอบน้ำมันนั้นดีอย่างแน่นอนแล้วเธอคาดหวังกับผลิตภัณฑ์อื่นๆอย่างไร เจียงเสี่ยวไปยิ้มสำหรับผลิตภัณฑ์ทั้ง5ตัวที่ผมคาดหวังไว้ก็คือยอดขายจะต้องเกิน100ล้านภายใน1ปีหลังจากที่ผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาดและต้องมียอดขายเกิน 2,000 ล้านภายใน10ปีเรามุ่งมั่นที่จะสร้างองค์กรชั้นนำที่มียอดขาย 10,000 ล้านต่อปีในอนาคตครับ ซีด ทั้งหลินต้ากัวรองนายกเทศมนตรีจางถังเสี่ยวโจและติงจวินเจียต่างก็อ้าปากค้างเมื่อได้ยินคำพูดนี้พวกเขามองไปที่เจียงเสี่ยวไปด้วยสายตาที่ตกตะลึงเขาจะทำให้บริษัทของเขาเป็นบริษัทชั้นนำที่มียอดขายต่อปีมากกว่า 10,000 ล้าน เขากล้าพูดแบบนี้ออกมาได้อย่างไร หลินต้ากัวมองเจียงเสี่ยวไปอย่างพินิจแม้ว่าเขาจะไม่เชื่อในสิ่งที่เจียงเสี่ยวไปพูดก็ตาม ไม่ต้องพูดถึง 10,000 ล้านหรอกแค่มียอดขายต่อปีอยู่ที่100ล้านก็ไม่เป็นรองใครแล้วในภูมิภาคจีนตอนกลางนี้ แน่ใจหรือว่าผลิตภัณฑ์ทั้ง5ตัวของเธอจะสามารถทำยอดขายทะลุ100ล้านได้ภายใน1ปีหลังจากเปิดตัวสู่ตลาดหลินต้ากัวถาม เจียงเสี่ยวไปพยักหน้าด้วยความมั่นใจ ตอนนี้เพิ่งปี 1983แต่ตอนนั้นเขาเริ่มธุรกิจในปี 1984 จนกระทั่งปี 1996 ได้มีการผลิตเป็นจำนวนมากเข้าสู่ตลาดระดับประเทศและขายได้อย่างรวดเร็วต่อมาเขาได้พัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องเช่นน้ำพริกเผาน้ำมันพริกเหล่ากันมาผักดองรสเผ็ดพร้อมทานเต้าเจี้ยวพร้อมทานและผลิตภัณฑ์อื่นๆนับ20ตัว โดยมียอดขายประมาณ 5,000 ล้านหยวนต่อปี ชาตินี้เขาเปิดตัวสินค้าได้ก่อนชาติที่แล้วซึ่งอาจไม่ต้องรอเป็น10ปีกว่าจะสามารถผลิตได้เป็นจำนวนมากและด้วยการเกิดขึ้นของกระแสงานพาร์ทไทม์และด้วยกระแสงานพาร์ทไทม์ที่กำลังมาแรงผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับน้ำมันพริกเหล่ากันมาจะต้องกลายเป็นที่นิยมอย่างแน่นอน หากเธอสามารถทำยอดขายได้100ล้านต่อปีจริงๆฉันจะมอบรางวัลให้เธอด้วยตนเองเลยหลินต้ากัวพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง